DIY มายซูชิ นะ ได้นะ แต่หนักนะ แต่หน้ามันจะ หน้าร้านนี่จะคว่ำลงเลยนะครับ โอเค ก็ขนมปั้นกินได้ มายซูชิ เป็นขนม DIY นะ ขั้นตอนเขาก็ขนาด 43 กรัมนะครับ นี่มันเขามีขั้นตอน ก่อนทำล้างมือให้สะอาดด้วย ในกล่องนะครับก็จะมีเจ้าของซองสีขาวเหมือนซองลูกอมสองซองสองซองนะครับ ซองสีแดงหนึ่งซองสีเหลืองหนึ่งซองสีดำอีกหนึ่งนะ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นแม่พิมพ์นะครับ น่าจะเป็นแม่พิมพ์ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นผงโคล่าเนาะหรือผงปรุงรสนะ มีแค่นี้ครับในซอง สีขาวนะครับ สีขาวสองก้อน ฉีกมาปั้นรวมกันเลยอ่ะ ปั้นรวมกันแล้วนะ แบ่งออกมานิดนึง เยอะใหญ่เกินไปใหญ่เกินไป <laughs> วางไว้ก่อน แบ่งสีขาวที่เหลือออกเป็นสี่ก้อน ก้อนละเท่าๆกัน มันจะเท่ากันไหม มาทุกคน น้องๆหนูๆ <laughs> ครับ ดูก็รู้ว่าเท่ากัน ครับ แบ่งสีแดง ขนาดเท่าวงกลมนี้ กดอัดในแม่พิมพ์ ส่วนหางกุ้ง มันกินเลยไม่ได้นี่ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วย หางกุ้งนะทุกคน แบ่งสีเหลืองและสีแดงออกเป็นสีละสามก้อน ก้อนละเท่าๆ กัน มันจะเท่ากันได้ยังไง ในเมื่อสีแดงกลายเป็นหางกุ้งไปแล้ว มันจะเท่ากันได้ไง จะเท่ากันได้ยังไงทุกคน เมื่อสีแดงเราแบ่งไปเป็นหางกุ้งไปแล้วนะ มันจะเป็นสามก้อน เท่ากันได้ยังไง สมมุติว่ามันเท่ากัน ฟับ หก ผสมสีกันตามนี้ สีเหลืองสองก้อน อัดแน่นลงแม่พิมพ์ไข่หวาน สีเหลืองสองก้อน สีแดงสองก้อนอัดลงแม่พิมพ์ปาโอ สองก้อนนี้เนาะ แม่พิมพ์ปาโอ สีแดงหนึ่งก้อน สีเหลืองหนึ่งก้อน ผสมให้เป็นสีส้ม อัดลงแม่พิมพ์กุ้งนะ มันจะเป็นสีส้มได้ไหม นวด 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 เอา เอา นำเส้นสีขาว กุ้ง อ๋อ นำสีขาวที่แบ่งไปตามข้อสองมาตกแต่งเป็นลายบนตัวกุ้ง กุ้งน้อย นำหน้าซูชิไข่หวาน ปลาโอและกุ้งวางบนข้าว อ๋อ อันนี้คือข้าวเนาะ รู้สึกว่าตัวข้าวปั้นจะเล็กไปนะทุกคน เนื้อปลาโอฉัน อ่ะ เสร็จแล้ว แบ่งสีดำออกเป็นสามก้อน ทำสาหร่ายหนึ่งก้อนเป็น ทำสีดำหนึ่งก้อน ทำเป็นสาหร่ายพันบนไข่หวานนะทุกคน นี่ <laughs> โอ้ สาหร่ายแผ่นใหญ่เลยนะ นี่แน่ สอง นำก้อนสีดำสองก้อนรวมกันเป็นแผ่นเดียว ปั้นเป็นแผ่นสาหร่ายให้สูงกว่าข้าวปั้น นำไปวาง อ๋อ สีขาวที่เหลืออีกก้อนหนึ่ง มันก็จะมีแม่พิมพ์อยู่นะ น่าจะแม่พิมพ์ให้ปั้นเนาะ ให้ปั้น แต่เรา นี่ <laughs> นิ้วชี้ ล้างมือให้สะอาดก่อนนะทุกคน นี่ เป็นไงล่ะมึง มาแล้ว ท็อปปิ้งสีส้ม ท็อปปิ้งเรามาแล้ว โอ้โห จุกๆ ท็อปปิ้งจุกๆ เลย เขาก็จะมีให้รอยปะตรงนี้นะ ให้ฉีกกล่องกลายเป็นร้านซูชิได้นะ เป็นไงล่ะ <laughs> หนักนะ <laughs> หนักนะ เอามาวางได้นะ แต่หนักนะ แต่หน้าร้านนี่จะคว่ำลงเลยนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่จะทำสวยหรือไม่สวยนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน นี่อยู่หน้าร้าน มีหน้าร้านด้วย มือนี่โคตรสะอาดเลย